คลิปนี้แม่น้องดากะยังมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสื่อคุณนนทิการเพิ่นฝากเงินมาให้แม่น้องดาเป็นสะพานบุญให้แจกขนมเด็กน้อยพี่น้องแจกแต่ในคุ้มแม่น้องดาแหละพี่น้องคุ้มหมู่เดียวพี่น้องขนาดหมู่เดียวก็ยังบ่อยากพอกันพี่น้องอยู่นะเด็กน้อยหลายคักพี่น้องเอ้ยเฮาก็ไปรับชมบรรยากาศตอนแม่น้องดาแจกของเลยจ้า สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้แม่น้องดา จิตอนนี้แม่น้องดากำลังเดินทางไปซื้อขนมพี่น้อง เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อขนมให้เด็กน้อยเพิ่นว่าให้แจกเด็กน้อยอีกพี่น้องตอนนี้แม่น้องดากำลังเดินทางไปซื้อขนมพี่น้อง กำลังเดินไปแม่น้องดาสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศกำลังทางกำลังไปพี่น้องนี่ ทางสิบ่ค่อยดีปานใดมันสิเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่พี่น้องนี่ ตอนนี้ให้หลานขับรถให้พี่น้องนี่ นี่ นี่ทางเดินไปพี่น้อง อืมอืม อืมบรรยากาศไปพี่น้องมันบ่ไกลจากบ้านแม่น้องดาปานใดหรอกพี่น้องร้านค้านะ ต้องเขาต้องไปร้านใหญ่พี่น้องต้องไปร้านส่งเท่านั้นเพราะว่า ถ้าเขาบอกร้านไม่เล่า ถ้าเขาไปร้านส่งเนี่ยมันสิขายถูกพี่น้องเขาก็จะได้ขนมหลาย นี่พี่น้องบรรยากาศเด้อพี่น้องเนี่ย บรรยากาศบ้านแม่น้องดาค่ำๆตอนนี้ประมาณห้าโมงหน่อยๆพี่น้องเนี่ย นี่ไปจอดฟังพวกลูก นี่ทางนี้มันก็ขายของพี่น้อง นี่ตลาดบ้านพี่น้อง มันก็ขายของเต็ม บรรยากาศ พี่น้อง
บ่บ่เฮาคือสิทันเนาะสิจิ้วไปโลดเนาะ
อืมคนนี้บรรยากาศพี่น้องนี่กำลังมาเอาขนมเนี่ยพี่น้องแม่น้องดากำลังมา จัดขนม ทำนี่บ่ ห่วย ตอนนี้แม่น้องดาได้ขนมส่วนหนึ่งตอนนี้เพราะว่ามันบ่พอพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อร้านใหม่อีกพี่น้องไปเราไปอีกร้านหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศประมาณนี้พี่น้องบ้านแม่น้องดากัน ช่วงนี้มันอากาศเย็นเลยพี่น้อง อากาศหนาว ไปแล้วอีกร้านหนึ่งมันบ่พอพี่น้องต้องไปอีกร้านหนึ่ง บรรยากาศ พี่น้อง ของบ้านคนมีเงินเพิ่นก็ขี่รถใหญ่แล้วพี่น้อง ตึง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  บรรยากาศกำลังเดินทาง อะไรลูกนกเอาว่าวลูกป้าเพิ่นพี่น้องพี่น้องเพิ่นปล่อยว่าวพี่น้องแม่ได้สิซูมให้เบิ่ง พูนน้องบนพุ่นน่ะ ให้หลายลูกพูนพี่น้องว่าวพูนเห็นใกล้ๆบ่จ้าพุ่นน่ะ ว้าวว้าว มาร้านอีกพี่น้อง มาอีกร้านหนึ่ง โอ้คนนอนสบายเลยพี่น้อง ร้านนี้เป็นร้านเวียดเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางกลับพี่น้องได้ของครบแล้วเราก็ไปพบกันบน บริจาคพี่น้องค่ะบนที่แจกเด้อพี่น้องเด้อนี่ตอนนี้แม่น้องดากำลังเดินทางไป แจกไปไปเพิ่นโอนเงินมาให้ปุ๊บก็ไปซื้อปั๊บไปได้พี่น้องเนี่ย แม่น้องดาเป็นคนใจฮ้อนเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วพี่น้องเพราะว่าผู้เอาเพิ่นเอาเงินให้เพิ่นก็อยากเห็นเนาะพี่น้องว่าแม่น้องดาแจกไอ้จริงบ่สินะพี่น้อง เฮาก็ต้องเห็นเพิ่นบอกมาบ่ได้แม่น้องดาก็สิจัดให้เพิ่นเลยพี่น้อง เฮาก็เป็นสะพานบุญกันพี่น้องเพิ่นผู้ให้เพิ่นก็มีความสุขแม่น้องดาก็เป็นสะพานบุญให้แม่น้องดาก็มีความสุขพี่พี่น้องเฮ็ดต่อๆกันไป บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ ยามแลงของ ค่ำๆพี่น้องบ้านแม่น้องดาเป็นนี่ต่างจังหวัดมันก็สิเงียบพี่น้อง รถก็บ่ค่อยแล่นดอกพี่น้องรถก็บ่ค่อยแล่นหลายดอก บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ เด็กน้อยเด็กน้อยไปเด้อจะแจกของไปเด้อไปทาบ่เด้อ เอาขนมเด้อ เตะเตะเตะไปเอาขนมเตะ ตอนนี้กำลังเอิ้นเด็กน้อยมาเอาขนมพี่น้อง เด้อเด้อตอนนี้ บรรยากาศบรรยากาศไปไปไปแจกของแจกของ นี่อยู่นี่มามามา
ป้าเหรอตายกัน
เอารถใต้กลางข้างสิมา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 คุณอาทาอะไรพี่น้องบรรยากาศพี่น้องคุณอาเด็กหน่อยเต็มเลยอ้าวเลี้ยงคิวเลี้ยงคิวเด็กๆป้าพี่น้องมึงเด้อบรรยากาศนี่ เห็นนะ มาเลยมาเลยป้าโต เลี้ยงคิวเด้อผู้ใดผู้เลี้ยงคิวผู้ใดเด้อ ไปเลี้ยงแต่น้อยหาใหญ่ลูก นี่พี่น้องบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังนี่มุน่าท่านนี่สิรักเอาเลยพี่น้อง <laughs> นี่แม่งดากะซื้อเอ็มร้อยมาให้ผู้ใหญ่น้ำพี่น้อง
นี่
เลี้ยงเลี้ยงแถวกับลูก
นี่นี่
บรรยากาศพี่น้องอันนี้อันนี้แค่ในหมู่บ้านแม่น้องดาพี่น้องเด้อนี่
อยู่ไอ้เดียวเลยบ่กินกะยา
มามาเลี้ยงเลี้ยงลูก
นอก
พี่น้องทางนี้ผู้ที่แจกหลักขนมเลยพี่น้องเอาเลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง นี่เป็นบรรยากาศนะพี่น้องเด้อ
นมให้มันฮอดเองนี่เด้อ
เออไปไปเลี้ยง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 
ก็เรียกเขาว่าเขาที่จะไม่ได้กิน
พี่น้องเลี้ยงคิวอันนี้แค่แค่ในหมู่บ้านอ่ะเลี้ยงทีละคนลูกอาแจกไปให้เพื่อนทีละคน
อย่างมาหมอ
เอาให้เข้านี่
อย่างมาอย่างมาอย่างมาพี่หมอ
อ้าวทีละคนทีละคนลูกเออเลี้ยงเอาไป
ออกไป
ออกไปผู้ใดไล่เลยออกลูก
เอา
เออบรรยากาศพี่น้องเลี้ยงคิว
ไปก่อน
เออเลี้ยงเลี้ยงคิวลูก อ่ะเลี้ยงเข้าไปลูกเออ
ไปยายเขา
ไป
เขาแล้วเขาเนี่ย
ผู้ใดได้เลยออกไป บรรยากาศพี่น้อง
นี่อันนี้ก็ยังได้นะ
ม่อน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 ผู้ใดได้เลยยาวมาลูกผู้ใดได้ยาวมาไปแถวแถว โอเค เออผู้ใดได้ยาวมาลูกยาวมา เออเดี๋ยวมันเหลือสิแจกอีก
นี่นี่นี่
อ่ะเร็วๆเร็วคุณนะของขนมมีนมมียังเด้อพี่น้องมีทั้งนมมียัง อ่ะเลี้ยงดีลูกเลี้ยงดีดี อ่ะ เบิ้งเบิ้งเลี้ยง
เอฟ ซี เอฟ ซี บ้าเพ เอฟ ซี
อย่าไปแถวลูก
ได้แล้วแย่
อืม
ไปได้แย่ แย่แย่ ได้แล้วไป
อย่ามาถ่ายใกล้พี่กี้
ไปเดี๋ยวได้แล้วเมื่อกี้ได้
นมลูกน้อยอย่ากินนม
นมเตะอ้าวขนมเค้กยากแค่นี้
ลูกน้อยอย่ากินนม
โอ้ยมันบอกเอามีตากันอะไร
โอ้
ตัดแล้ว
หัวก็ขึ้นมากครับ
เอาเหีย
เสือเบิด
แล้วมาตัด
แจกดีแจกดี
ดีก็แล้วย้อนมาพี่ย้อน
ถ่ายใกล้นั่งถ่ายไปถ่ายหมู่ไป
ย้อนเอาให้ก็กูได้ยินค่ะกูมันก็แจกกูไม่ได้ดอก
ขนมเด้
นมเด้ เดี๋ยวแล้วผู้ใดได้ออกเดี๋ยวมึงอย่า
มีแต่คนอยากได้เห็นเร็ว
เดี๋ยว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 
หยุดหยุดหยุด
เป็นแถวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้สู้ดอกสู้เห็นเป็นแถว
แล้วเอา
เป็นแถวก่อนทีละคนอ้าวออกไป
อ้าวนี่
ออกไป ออกไป
ได้แล้วได้แล้วอีชมได้แล้ว
เอา
อีนี่ออกได้แล้ว
ลูก
มันจือ
ไป
กูได้แล้วกูก็ว่าจือกันปากกาเอา
เอานั่ง ไปไป
ได้แล้วมันกูได้แล้วกูกูได้แล้วกูก็จือคือกันมันกูบ่จือเอ้า บ้า ใช่
โย
พูดงะงะมีคนได้สองทงสามทงก็มี
อ่า เบิ่งมันเอาเกิบ แจกเอาลูกอ่ะผู้ใดยังบ่ทันได้
มีแต่คนเอาสองทงสามทง ขนมนะ
ผู้ใดยังบ่ทันได้ก็มี
ทางหลังเพียให้คนเลย
เห็นเป็นแถวไหมลูกเห็นเป็นแถว
มาเห็นไหมกูได้สองสามทงกูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เรียงเป็นแถวผู้ใดได้แล้วครบไป
ได้แล้วก็ออกสิ
ลูก
เอาได้ มีผู้ได้มีผู้บ่ได้ อ้าวนี่
กินนั่นนี่ไม่ไม่ไม่
ได้เลยเขาเนี่ย
ได้ทำสมันแล้วก็บอก มันมันสิลงกันนะ
แล้วก็นี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาลูกเอาผู้ใดได้ผู้ใดผู้ใดอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ผู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผู้ได้กับคนกันเบิดแหละ
เอาแบบพยาบาล
นี่
เพลงมันกับแกงมาแน่เวลาเขาจะแจกกัน
จ้า
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเด้อเฮงๆรวยๆเด้อ ให้นะเด้พยาบาลแม่ เด้
มีสองคน
ไอ้กี้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เจ้า
นี่นี่แจกของแจกของนี่ขายหัวเรื่องด้วยนี่
ได้นะ
หัวยก
มาทีพวกอี
กิ๊กกิ๊กกิ๊กห้าวันกิ๊กกิ๊กเนาะ มันมาเพียงตลาดทุกแหลนเลยเด้อ มันพ่อ เอาผู้ละอันเอาผู้ละอันนี่นี่อันแพ้ ไม่ได้เลยก็ออกไปดิ โดโดโดโโดมึงอย่าเข้ามาหาหาแบบนี้
จับนม
อ่ะจับดีๆปิดมึงอย่าเข้ามาหาหาแบบนี้มึงเข้ามาหาแบบนี้กู
มึงไหน
บักไม่บ้ามึง
ยกมือก่อน ยกมือใครได้ยกมือก่อน ไปแยกย้ายบัดนี้ไป
ได้บานได้เบิดแล้ว
ลูกอมบักเองไม่ได้เองอ่ะ
ลูกจะทำอะไร ลูกอมลูกบ่ได้ก็บ่ได้ได้ผัวนี่ผู้บ่ได้บ่ได้มันผัว ได้บานนี่เอา
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแจกกัน
เจ้าบ้านอยาก
ญาติกันพุ่นน่ะ
ได้มันได้สม
ได้ขนม
เดี๋ยวยังบ่ทันให้
นั่นเด้
มันไปแล้วซ้ายหนึ่งรถแล้วแล้วกินไปแถว
ภาษา มากันบ่กัน
เจ้า
เอ้า
เจ้าว่าเจ้าบอกว่า
ผู้เฒ่าก็จะกิน
อ้วนหายไปไหนอ่ะ
ฮะอ้วนหายไปไหนอ่ะ
อ้วนมันหายแหละมันบ่อยากไปน้ำมึง
อีโป้
ไม่จะมาตอบไม่
เดี๋ยวไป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 นี่
พวกแม่เขาก็
เสียไว้กิน
ได้บ่ได้
เอาแม่
มันกู้กินกว่าเขาอีก มา
เดี๋ยวแบ่งขนมกันเลย
น้ำหรือว่าเรากิน
เอาน้ำมาใส่ดูขนมนี่กี่ นี่แกเอาที่เอาห่อลูก
กินสองคน
และเพื่อนห่อใหญ่ข้าเพื่อนห่อแล้วเขาออก
เออ
บัดผู้มาน้ำลังนี่เขาอยู่ได้กินเนาะ
ใหญ่ผู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเลี้ยงเลี้ยงเลยขอบคุณเพิ่นเด้อลูกเด้ออันนี้ขอบคุณคุณยนตการเด้อพี่น้องที่เพิ่นส่งอันเงินมาให้พี่น้องให้แม่น้องดาแจกเด็กน้อยอยู่ในคุ้มแม่น้องดาพี่น้อง ขนาดแค่ในในบ้านหมู่บ้านแม่น้องดาหมู่แค่หมู่เดียวพี่น้องเด็กน้อยยังหลายสำนี่เอาขอบคุณคุณนนตการลูกขอบคุณเพิ่นดู
ดา เนี่ย โอ้ เอาคืน
เออขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ให้เนาะ
ที่ให้ขนมลูกหลาน
ว่ากันไหม
ขอขอให้ผลสุขภาพร่างกายแข็งแรงบอกดู คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เจริญก้าวหน้า สาธุสาธุ เออพี่น้องอ้ายใช้ยกหัวยกขนมเกิน โอ้พี่น้องพูดนะ วันนี้แม่อันผู้ใหญ่แม่น้องก็ได้ก็แจกอันนี้เด้อพี่น้องเด้อแม่น้องด้าก็แจกเอ็มร้อยเพิ่นผู้ใหญ่ก็ได้แม่น้องด้าซื้อเอ็มร้อยมาก็สามสี่แพ็คพี่น้องนี่ตอนนี้ก็แจกบรรยากาศพี่น้อง นี่บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อนี่ นะ ไปแยกย้ายลูกได้แยกย้ายไปใช้โยดู ขอบคุณใหม่ดูขอบคุณใหม่ดู
ไอ้งอได้เดียวบ่พอใจ
อ่ะขอบคุณดู
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณก่อนแล้วขอบคุณว่าอย่างไร
ผู้ใหญ่ใจดี
อ่าขอบคุณคุณนนตการหลายๆเด้อจ้าที่ให้ ที่ให้แม่น้องได้เป็นสะพานบุญให้อีกเทื่อนึงพี่น้องเนี่ยยิ้มหวานๆให้เพิ่นดู ยิ้มหวานๆดูลูกยิ้มหวานๆ
ยิ้มนะแม่ยิ้มหวานๆยิ้มยิ้มยิ้ม
เออ อันนี้ส่วนหนึ่งพี่น้องพุ่นนะ
ยัง
พุ่นมาพุ่นนะยังมาอีกพี่น้องยังมาเรื่อยๆอยู่นี่ บรรยากาศพี่น้องพากันเลย
เอา
เอาแกะให้เราหนึ่ง
จับเพียกกินให้ลาน
อืมนี่บรรยากาศพี่น้อง
มันแลกขึ้นให้จะกินมาลูก